วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2567 ครับค่ำคืนนี้ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ VIP ทีเด็ดของเราทำเงินกันอีกเช่นเคยครับเหลาร้อยหลาครับให้รองที่ลูตันทาวน์นะครับราคา 2 ลูกครึ่ง สวยๆทุ่มๆแบบนี้ครับก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับชนะลูตันทาวน์ไปได้2-0แฮนดี้แคปทางด้านของลูตันก็กินกันไปนะครับ คู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจทีเดียวนะครับ ให้รองที่ลูตันกันไว้นะครับก็อิ่มหนำสำราญกันไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 6 คู่นะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของ ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในพรีเมียร์ลีกเตะกัน 1:30 หลังจากที่อาร์เซนอลครับขยับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้ววันนี้มาดูลิเวอร์พูลกันต่อครับจะทวงคืนตำแหน่งจ่าฝูงได้หรือไม่นะครับโอกาสค่อนข้างที่จะเกือบ 100% เลยครับคู่2ครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับเชลซีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมันแน่นอนนะครับคู่นี้ ลาลิกาสเปนมีมาฝากกัน1คู่นะครับกรานาด้าทีมรองบ๊วยครับเปิดบ้านรับการเยือนของบาเลนเซียนะครับแล้วก็ทางด้านของฮอลแลนด์พรีเมียร์หยิบยกกันขึ้นมา3คู่ครับคู่แรกครับเวโรดัมทีมท้ายตารางครับเปิดบ้านรับการเยือนของเฟเยนูร์ดทีมหัวตารางเลยนะครับฟอร์มแรงเหลือเกินทางด้านของคู่ตีหนึ่งครับวาสไวเจอกับทางด้านของอัลเมเร่ซิตี้แล้วก็คู่ดึกครับตีสองตรงอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมเจอกับโกเฮดอีเกิลครับคู่นี้มันแน่นอนครับ ทั้งหมด6คู่ค่ำคืนนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด VIP ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ LINE แอดนะครับ @100RA ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด VIP 1 คู่นะครับแล้วก็สเต็ป1ชุด3ตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลหมายมั่นปั้นมือครับที่จะทวงตำแหน่งจ่าฝูงให้ได้นะครับคู่นี้เจอกันมา9นัดหลังนะครับก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะไป7นัดครับ เสมอกัน1นัดแล้วก็เชฟฟิลด์ชนะได้1นัดก็ย้อนไปนู่นครับลีกคัพปี 2003 นู่นเลยที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ พลิกชนะลิเวอร์พูลไปได้2-1เล่นในบ้านของเชฟฟิลด์นะครับเชฟฟิลด์มาเยือนลิเวอร์พูลนัดล่าสุดนะครับเชฟฟิลด์แพ้ไป2-1เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับชนะสูงสุดเนี่ยลิเวอร์พูลถล่มเชฟฟิลด์ไป 4-0 เท่านั้นเองครับปี 2007 นะครับช่วงหลังเนี่ยยิงเต็มที่ก็คือ2ประตูครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ แฮนดี้แคปวันนี้ก็โหแรงเหลือเกินนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับลิเวอร์พูลนัดล่าสุดเฉือนเอาชนะไบรตันไปได้ครับ2-1ก่อนหน้านั้นเสมอแมนยูใน FA คัพนะครับ 2-2 แล้วก็ตกรอบไปนะครับแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ ในยูโรป้าเนี่ยชนะสปาร์ตาปาร์คได้ในบ้านถึง6-1นะครับ ในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเกมเยือนไปเยือนทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้1-0นะครับช่วงหลังวันไหน ที่ จุดติดนะครับเรียกกันว่าถล่มทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลนัดหน้ามีโปรแกรมที่ต้องเจอกับแมนยูอยู่นะครับไปเยือนแมนยูใน วันที่ 7 นี้ครับ สุดสัปดาห์นี้เลยนะครับ ลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูในศึกแดงเดือดนะครับในยูโรป้าเนี่ยลิเวอร์พูลเจอกับอตาลันตานะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นงานยากมากมายอะไรนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลหลังจากนั้นต้องเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ต้องไปเยือนฟูแล่มนะครับทีมกลางตารางทั้งหมดเลยนะครับ มาดูสถิติของเชฟฟิลด์บ้างนะครับผลงาน 6 นัดหลังชนะ 1 นัดครับไปเยือนลูตันชนะได้ 3-1 ครับนัดล่าสุดเสมอฟูแล่มสุดมันครับ 3-3 ไปเยือนบอร์นมัธครับ เสมอ2-2 ที่เหลือแพ้อาร์เซนอลนะครับ 6-0 เลย แพ้วูฟนะครับในเกมเยือนใน 1-0 แล้วก็แพ้ไบรตันถึง 5-0 นะครับแพ้เกมเพรสซิ่งนะครับแล้วก็แพ้บอลเรียกกันว่า สไตล์แบบต่อบอล box to box นะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้บอลสไตล์นี้นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลก็ประมาณนั้นแหละครับ โปรแกรมของเชฟฟิลด์นะครับนัดหน้าเปิดบ้านรับเชลซีไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับเบิร์นสลีย์ก็ยังถือว่ามีโอกาสครับ ที่จะหาแต้มได้อยู่นะครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับมากันเกือบเต็มทีมครับขาดกองหลังหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแอนดรูว์โรเบอร์สัน บาเซติกมาติปนะครับแดนกลางเนี่ยขาดทางด้านของเคอร์ติสโจนเดียโก้คันตาล่าเกมรุกยังไม่มีโจต้าครับลุ้น อาการบาดเจ็บอยู่นะครับที่จะกลับมาช่วยทีมกองหลังวันนี้ลิเวอร์พูลใช้ทางด้านของเจ้าหนูอย่างแบลลี่นะครับรวมถึงทางด้านของควนชานะครับยืนแบ็คทั้งสองฝั่งแล้วก็ได้โกเมสยืนคู่กับฟานไดครับเกมในแดนกลางครับอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์เอนโดนะครับโซบอสไลเกมลุกมีโมฮัมหมัดซาร่าครับ ทางด้านของนุนเยสแล้วก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับแล้วก็กักโป drop เป็นสำรองครับคู่นี้ราคาเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3น้ำขาวเลยครับ ท่วมท้นเหลือเกินนะครับสกอร์สูง4เม็ดเต็มน้ำขาวสกอร์สูงน่าลุ้นมากกว่านะครับ4เม็ด ลุ้นกันที่เม็ดที่5นะครับขอเชฟฟิลด์มาสักเม็ดลิเวอร์พูลมาสัก4นะครับ5เม็ดก็ยังพอ ทำกำไรได้อยู่คู่นี้ยังมองว่าลิเวอร์พูลครับ3แต้มไม่น่าจะหนีไปไหนไกลนะครับอยู่ที่ว่าจะยิงเร็วยิงช้ายิงมากยิงน้อยเท่านั้นเองนะครับก็ยังมองว่าทางด้านของลิเวอร์พูลครับ3แต้มแน่ๆลุ้นกันที่เม็ดที่3ครับ2เม็ดก็น่าจะมีแน่ๆครับไม่ซ้ำรอยกับอาร์เซนอลเมื่อวานแน่นอนครับให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับคู่นี้ราคา2ลูกครึ่งควบ3น้ำขาวๆสวยๆครับมาต่อกันที่เพื่อนรักกันบ้างนะครับเชลซีกับแมนยูครับวันนี้คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดนะครับบ้านของแมนยูแมนยูเฉือนชนะไป 2-1 ก่อนนั้นแมนยูถล่มไปถึง4-1ในบ้านนะครับ ในบ้านของเชลซีเนี่ยเสมอกัน 1-1 มา 2 นัดแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เสมอกันแบบไร้สกอร์ครับ0-0ครับ แมนยูก็เคยบุกมาเยือนทางด้านของเชลซีแล้วก็ชนะไปได้ปี 2020 กับ 2019 ครับ 2-0 แล้วก็ 2-1 สถิติถือว่าดูดีกว่าครับสำหรับทางด้านของแมนยู 10 นัดเจอกันเชลซีชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับแมนยูชนะได้ถึง 4 นัดทางด้านของเสมอกันเนี่ยเสมอกันถึง 5 นัดครับคู่นี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าวันนี้ใครจะคมกว่ากันเลยครับผลงานของเชลซี 6 นัดหลังไม่แพ้ใครนะครับในบ้านเนี่ย 5 นัดนะครับชนะมา 3 เสมอ 2 นะครับยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดพลาดไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับเบอร์สลีย์เหลือ 10 คนมาตามตีเสมอได้2-2นะครับผลงานของเชลซีในบ้านก็ถือว่ายังดูดีครับยิงมากกว่า 2 เม็ดทุกนัดเลยนะครับสำหรับเชลซีเกมรุกยอดเยี่ยมครับวันนี้เนี่ยต้องโหมเกมรุกเข้าใส่ทางด้านของแมนยูครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะครับสถิติ เสมอมา 2 นัดแล้วใน 90 นาทีนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ มีเสามีคานช่วยชีวิตไว้ตลอดนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป1-1ถือว่าเก็บแต้มได้อย่างหวุดหวิด ก่อนหน้านั้นใน FA คัพครับเสมอกับลิเวอร์พูลใน 90 นาทีนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบ 4 ทีมไปนะครับโดยที่มาแซงในช่วงต่อเวลาพิเศษครับพรีเมียร์ลีกของแมนยูนัดเยือนล่าสุดไปเยือนแมนซิตี้ครับแพ้ไป 3-1 ในบ้านเนี่ยชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นะครับเกมเยือนไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ชนะได้นะครับ1-0ใน FA ครับ นัดหน้าแมนยูเจอลิเวอร์พูลครับอย่างที่ได้เรียนไปครับศึกแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้ไม่ควรพลาดนะครับ ชมกับเราได้ที่เหลาร้อยหลานะครับที่เหลือเนี่ยเป็นเกมเยือนทั้งนั้นนะครับ2นัดนะครับไปเยือนบอร์นมัธก่อนที่จะต้องไปเยือนโคเวนทรีใน FA คัพรอบ 4 ทีมนะครับ แต่น่าจะไปเตะกันที่เวมบลีย์นะครับสำหรับทางด้านของ FA คัพรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับในเตะสนามกลางครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับขาดเอ็นคุนคูนะครับลาเวียชุกเวเมกานะครับ แดนกลางเกมรับเนี่ยขาดโฟฟาน่ากุสโดนะครับ โควิลนะครับลิสเจมชิลเวลรวมถึงทางด้านของชาโลบาด้วยครับพอๆกันเลยครับทางด้านของแมนยูก็โอ้โหกองหลังเจ็บเพียบวันนี้น่าจะใช้อัมราบัตครับมายืนเป็นแบ็คนะครับรวมถึงทางด้านของอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะได้เห็นว่าทางด้านของแอนโทนีจับมายืนเป็นแบ็คซ้ายเลยครับหลังจากที่นัดเล่นกับลิเวอร์พูลครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวเจ็บของแมนยูเนี่ยกองหลังทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ติเนสครับจอห์นนี่อีแวนนะครับลุคชอลินเดเลฟวาลานมาลาเซียครับโอ้ เจ็บเพียบครับที่เหลือก็มีแค่แม็กไกววานบิสซาก้าดานโลนะครับ เกมแดนกลางยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับคอบบี้ไมนูคาเซมิโลกานาโชมาคัตแรดฟอร์ดนะครับเมสันเมาส์ก็หายเจ็บกลับมาแล้วลูกรักอย่างแม็กโทมิเน่ก็ยังอยู่นะครับรวมถึงทางด้านของคริสเตียนอิลิกเซนด้วยนะครับถ้าวันนี้เนี่ยจับกองกลางไปเป็นแบ็คเนี่ยก็ต้องมาดูครับความน่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็เกมรุกมีทางด้านของฮอยลุนครับยืนหน้าเป้าเช่นเคยนะครับสำหรับแมนยู คู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นเชลซีครับต่อขาดบาทลึกที่ครึ่งลูกนะครับ น้ำเต็มด้วย ราคาปป น้ำลงเหลือแค่น้ำบวก10เท่านั้นนะครับแฮนดี้แคปเอ็นเอียงมาทางด้านของเชลซีเยอะพอสมควรนะครับสกอร์สูง3ลูกครึ่งเลยนะครับ ไกลทีเดียวครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะทันกันครับแต่แล้วก็เจอกันทีไรส่วนมากจบเสมอครับ 1-1 0-0 ทั้งนั้นเลยนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่า ขอหูสักข้างหรือแมนยูครึ่งลูกมีลุ้นมากกว่าครับให้รองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับราคาครึ่งลูกน้ำลบ10สวยๆครับไปต่อกันที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นทางด้านของกรานาด้าครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบาเลนเซียครับคู่นี้มีอะไรแปลกอยู่นะครับ ผลงานเจอกันมา10นัดหลังครับกรานาด้าชนะได้2เสมอ3บาเลนเซียชนะไป5นัดนะครับมีเกมเยือนนัดเดียวที่บาเลนเซียบุกมาเยือนชนะได้ปี 2017 เท่านั้นเองที่เหลือชนะในบ้านทั้งนั้นนะครับนัดล่าสุดเตะกันบ้านของบาเลนเซีย เจ้าบ้านชนะไป 1-0 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านกรานาด้าครับ2นัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 แล้วก็ 2-2 ครับผลงานของกรานาด้าครับช่วงหลังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หลังจากที่วูบวาบมาพอสมควรนะครับแต่4นัดหลังแพ้รวดครับ นัดล่าสุดเกมเยือนไปเยือนคาดิสแพ้ 1-0 ครับแพ้มายอร์ก้า 1-0 แพ้เรอัลโซเซดคาบ้านเกมนัดล่าสุดในบ้านนะครับ2-3 6 นัดหลังเนี่ย แพ้ไปถึง4นัดครับเสมอไป2นัดเท่านั้นเองทางด้านของบาเลนเซียบ้างนะครับฟอร์มอาจจะหล่นๆหายๆไปบ้างครับ2นัดล่าสุดมีแค่คะแนนเดียวครับเสมอมายอร์ก้าแบบไร้สกอร์นัดล่าสุดในบ้านนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนบียาริลแพ้ไป 1-0 นะครับ มีเก็บชัยชนะได้ใน บ้านครับชนะเกตาเฟ่ไป 1-0 เท่านั้นเอง6นัดหลังชนะแค่1ครับเสมอถึง3แพ้ไป2นัดนะคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับอย่างที่ได้เรียนไว้มันค่อนข้างที่จะแปลกเป็นทางด้านของบาเลนเซียทีมเยือนเปิดมาแค่ราคาปปน้ำเต็มด้วยนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแปลกแฮนดี้แคปเนี่ยยังมองว่าไม่ขาดนะครับกรานาด้าเล่นในบ้านนัดนี้อาจจะมีเสมอครับ เสี่ยงเอาหูเข้าแรก1ข้างครับสำหรับคู่นี้ให้รองที่กรานาด้าครับราคาปปน้ำขาวๆครับมากันที่ เนเธอร์แลนด์กันบ้างครับ ฮอลแลนด์วันนี้ครับฮอลแลนด์พรีเมียร์มากัน3คู่นะครับคู่แรกครับเวโรดัมครับเปิดบ้านรับการเยือนของรองจ่าฝูงอย่างเฟเยนูร์ดนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด7นัดหลังครับ เวโรดัมชนะได้1นัดครับที่เหลือเฟเยนูร์ดทั้งนั้นครับยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกชนะสูงสุดเนี่ยในบ้านของเฟเยนูร์ดชนะไปถึง 5-0 เกมเยือนของเฟเยนูร์ดนัดล่าสุดที่มาเยือนเวโรดัมครับชนะไป2-0เท่านั้นเองครับ ยิงไม่ต่ำกว่า 2 เม็ดนะครับสำหรับทางด้านของเฟเยนูร์ดที่ยิงเวโรดัมนะครับ ผลงานกันบ้างครับเจ้าบ้านช่วงหลังก็ตามฟอร์มครับอยู่ท้ายตารางฟอร์มก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ 6 นัดเก็บได้แค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองครับนัดล่าสุดไปเยือนอัลเมเร่ซิตี้เสมอไป1-1นะครับ ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านเนี่ยแพ้อาซัดอักมาไปถึง 4-0 นะครับแล้วก็แพ้ไนเมเกน 5-2 แพ้ฮิเลนวินไปถึง 4-0 นะครับโดนทีมหัวตารางเนี่ยกดยับเลยนะครับสำหรับทางด้านของเวโรดัม มาดูทางด้านของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมบ้างนะครับผลงานดีครับช่วงนี้ยิงไม่ต่ำกว่า 2 เม็ดในแต่ละนัดครับสกอร์สูงทั้งนั้นเลยครับนัดล่าสุดชนะอูเทรคไป 4-2 ก่อนหน้านั้นไปเยือนฮีเลนวีนชนะได้ 3-2 ครับชนะเฮอร์ลเคิลไปถึง3-0ในบ้านนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดมีถึง3ประตูครับที่เหลือเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกเลยนะครับเฟนูร์ดเกมรุกมันมากครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นเฟนูร์ดครับเปิดต่อมาแรงแพงถึง2ลูกครึ่งควบ3น้ำเต็มนะครับ2ลูกครึ่งน้ำไม่ถึงน้ำขาวครับ แฮนดิแคปสูงอยู่ที่4เมตรครับคู่นี้เนี่ยยังมองว่าต่ำดีกว่านะครับเฟนูร์ดน่าจะเน้นมากกว่าที่จะต้อง เก็บหลายลูกนะครับเอาแค่3แต้มก็น่าจะพอไหวนะครับสำหรับเฟนูร์ดเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เวโรดัมครับ2ลูกครึ่งควบ3เอาหูข้อแรก1ข้างครับ แพ้ 2-0 ก็ถือว่ายังได้เต็มอยู่นะครับแพ้3เสียครึ่งหนึ่งก็ถือว่าไม่เสียหายครับสำหรับคู่นี้ให้รองที่เวโรดัมครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของวาลไวครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอัลเมเร่ซิตี้ คู่นี้เจอกันมาตั้งแต่ดิวิชั่น 2 เลยนะครับ10 นัดหลังครับวาลไวชนะไปได้แค่นัดเดียวครับเสมอ 1 ที่เหลืออัลเมเร่ซิตี้ชนะได้ถึง 8 นัดครับ แฮนดิแคปรวมถึงทางด้านของสถิติเจอกันเนี่ยอัลเมเร่ซิตี้ ข่มยับครับสถิติกันบ้างครับเจ้าบ้านวาลสไวผลงานดีนะครับ3 นัดหลังเก็บได้ถึง 5 แต้มนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านเสมอฮีเลนวินไป 1-1 ถือว่ามีโต้มีเถียงครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเอ็กเซลเซียร์เสมอ 1-1 เช่นกันครับในบ้านที่ชนะล่าสุดชนะวิสเทสครับ 3-1 เลยนะครับ 6 นัดหลังชนะ 1 เสมอ 2 ครับแพ้ไป 3 ที่แพ้เนี่ยแพ้โกเฮดอีเกิลแพ้ฟอร์ทูน่าซิตาร์แพ้เฟเยนูร์ดนะครับก็ถือว่าเหนียวครับช่วงนี้ครับสำหรับทางด้านของวาลส์ไวมาดูทางด้านของอัลเมเร่ซิตี้บ้างครับเสมอมา 4 นัดติดแล้วนะครับ 1-1 มา 3 นัดติดแล้วก็ 2-2 มา 1 นัดนะครับนัดล่าสุดเสมอเวโรดัมครับ1-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนวิเทสครับเสมอ 1-1 เช่นกันนะครับ 6 นัดหลังชนะ1ครับเสมอถึง 4 นัดแพ้ไปแค่นัดเดียวครับที่แพ้เนี่ยแพ้เฟนูร์ดนะครับในบ้าน 2-0 เกมเยือนที่ไปเยือนซูโวเล่เนี่ยชนะมาได้นะครับเก็บ3แต้มสำคัญมาได้1-0นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นวาลส์ไวครับเปิดต่อมาที่ราคาปปน้ำ-10เลยครับ-10น้ำสูงกว่านะครับที่ 0.96 อาเมเล่อยู่ที่ 9-4 นะครับแฮนดิแคปยังมองว่าทางด้านของอัลเมเร่วันนี้มีสิทธิ์เสมอสูงนะครับแล้วก็บอลมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่อัลเมเร่ซิตี้ครับขอหูหนึ่งข้างแล้วกันนะครับราคาน้ำลบ10ราคาปอหรือครึ่งลูกน้ำบวก10สวยๆกินเต็มๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมวันนี้เจอกับทางด้านของโกเฮดอีเกิล อันดับใกล้กันเลยนะครับคู่นี้ ผลงานที่เจอกันมา10นัดหลังครับอาแจ็กซ์ชนะไป6เสมอ3โกเฮดอีเกิลชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับปี 2022 นะครับชนะได้ในบ้านใน 2-1 เกมเยือนของโกเฮดอีเกิลทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอครับนัดล่าสุดที่เล่นกันในบ้านของอาแจ็กด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ทั้งนั้นนะครับไม่ต่ำกว่าสกอร์ห่างไม่ต่ำกว่า2เม็ดนะครับมาดูสถิติของเจ้าบ้านกันต่อนะครับอาแจ็กนัดล่าสุดฟอร์มดีครับไปเยือนโซเล่ชนะมาได้ 3-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนสปาร์ตักลอสเตอร์ดัมครับเสมอไป2-2นะครับในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย เรียกว่าหลุดนะครับแพ้แอสตันวิลล่าไปถึง 4-0 หลังจากที่ นัดแรกเนี่ยไปยันเสมอ กับแอสตันวิลล่าในบ้านเนี่ย 0-0 นะครับใบแดงทั้ง2ฝั่งด้วยครับช่วงนี้อาแจกเล่นแรงครับใบแดงเดือดๆเลย ทางด้านของ Go Ahead Eagles กันบ้างครับ6นัดหลังครับฟอร์มถือว่ายัง ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ มีแพ้กับชนะเท่านั้นเองเสมอไม่มีครับนัดล่าสุดเอาชนะเอ็กเซลเซียร์ไป 3-0 เลยครับเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนเฮอร์เคิลครับแพ้ไป 2-0 นะครับ6นัดหลังชนะ3แพ้ไป3เลยนะครับสำหรับ Go Ahead Eagles วันไหนฟอร์มดีเนี่ยสู้ได้ทุกทีมนะครับ วันไหนฟอร์มไม่ดีทีมบ๊วยก็ยังแพ้นะครับสำหรับ Go Ahead Eagles แต่ราคาที่เปิดมาครับมันค่อนข้างที่จะขาดแล้วก็แรง แพงถึงลูกควบลูกครึ่งเลยครับน้ำเต็ม Go Ahead Eagles อยู่ที่น้ำขาวนะครับราคาเม็ดเต็มให้แค่น้ำบวก10เท่านั้นครับแฮนดิแคปมาแบบนี้ครับก็แน่นอนเลยครับอาแจกต้อง3แต้มเท่านั้นในบ้านแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ตามราคาไปครับให้ต่อที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือ1เม็ดเต็มน้ำบวก10สวยๆลุ้นกันที่เม็ดที่2ครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ครับทั้งหมด6คู่นะครับแล้วก็ฝาก3คู่คัดจังหนับของเราไว้ด้วยละกันนะครับที่มองไว้ในค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของซัมซันสปอร์ครับเล่นในบ้านนะครับต่อที่ครึ่งลูกเนี่ยก็จัดต่อไปซัมซันสปอร์ในบ้านแข็งแกร่งมากครับอีกหนึ่งคู่ครับดีนาโมเคียฟครับเปิดต่อมาเม็ดเต็มนะครับคู่นี้ก็มองว่าเคียฟน่าจะ3แต้มได้ลุ้นกันที่เม็ดที่2โอกาสดีกว่านะครับให้ต่อที่ดีนาโมเคียฟราคาเม็ดเต็มครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับเป็น CS คราคิโอวานะครับเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วถึงแม้ว่าเปิดราคาไม่ขาดเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเองก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าตัวเจ็บเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว3คู่คัดจังหนับก็จัดให้นะครับในหน้าช่องของเราวันนี้นะครับไปสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับลิเวอร์พูลกับเชฟฟิลด์คู่นี้ยังมองว่าลิเวอร์พูลครับขาดนะครับคู่2เชลซีกับแมนยูไปกับผีแดงละกันครับคู่นี้ราคาปอกับครึ่งลูกนะครับ กรานาด้าบาเลนเซียราคาแปลกครับบาเลนเซียเปิดต่อแค่ราคาปปให้รองที่กรานาด้าเจ้าบ้านมีเซอร์ไพรส์ครับเวโรดัมเฟเยนูร์ดครับเฟเยนูร์ดเปิดต่อถึง2ลูกครึ่งควบ3ครับเอาหูเข้าแรก1ข้างรองเวโรดัมในบ้านแพ้ไม่เกิน2ลูกครับวาสไวกับอัลเมเร่ซิตี้นะครับคู่นี้ก็ยังเป็นทางด้านของอัลเมเร่ซิตี้สถิติดีกว่าครับรองอัลเมเร่ซิตี้ราคาปปครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมกับโกเฮดอีโก้ราคาแปลกอีกเช่นกันต่อแบบทุ่มๆเฉยเลยนะครับอาแจกฟอร์มไม่ดีแบบนี้อยู่ดีเปิดต่อแพงให้ต่อที่อาแจกซับราคา1เม็ดเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมด6คู่ครับหน้าช่องของเราขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะครับวันที่4เดือน4แบบนี้ขอให้มีโชคมีชัยแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ